พี่ถามหน่อยสิ อันนี้เป็นคำถามที่พี่อยากรู้มากๆ ดาราผู้ชายในวงการที่อยากเจอมากที่สุดเนี่ย คือใครครับ
โอ้ยถ้าของหนูหนูมีสองคน หนูมี
เอามากที่สุด เอามากที่สุดตอนนี้สมมุติต้องเลือกคนเดียว
มากที่สุดมีพี่พุทธค่ะ พี่พุทธ
เหมือนกันค่ะ
ทำไมถึง
ชอบพี่พุทธด้วยเหรอ
ชอบสิ
เอ้าชอบคนเดียวกันอะ
ทำไมอ่ะก็บอกไปแล้วว่าชอบ
พี่พุทธเขาของพี่จุ๋ยชอบอะไรหลายคนอะ
ไม่เป็นไรเราเป็น FC เนาะ
เริ่มชอบเขาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
พี่พุทธเหรอคะ หนูชอบตอนดูซีรีส์ค่ะ หนูเป็นคนไม่ค่อยบ้าดารา
รักนับรักนับเป็ดโง่
แล้วก็ คือแบบไม่ได้ถึงว่าเป็นแฟนคลับของพี่พุทธเลย แต่ว่าถ้าคือหนูชอบก็คือชอบเลยอะค่ะ แล้วแบบก็มีชอบอยู่แค่คนเดียวอะตอนนี้ดูเรื่องพี่เสือนะตอนนั้น
รักนับเป็ดโง่
รักนะเป็ดโง่อะค่ะ ตอนนั้นใช่
เคยเห็นพุทธถอดเสื้อใช่ไหม
ชอบมาก
เคยเห็นเขา
อุ้ย
เคยเห็นแต่ในรูปค่ะแต่ว่า
เห็นแต่ในทีวี
งานดีเนาะ
งาน <laughs> พี่รู้แล้วว่าจริงๆลิลลี่ต้องการคบกับใครต้องการจับใครเพราะว่าชัดเจนมากเลย
ไม่ใช่เขาแก่ไปหรือเปล่าตอนนี้
งาน ลิล ลี่งานดีมากงานดีมาก งานดีมาก คนโชคดีก็คือพี่จุ๋ยเนาะ
ใช่ค่ะ ยินดีด้วยครับ ยินดีด้วยนะ
โอ้โหวงละ
ฮะ ได้ยินไหมอ่ะ อุ้ยตัดสายอ่ะ
เฮ้ย
ทำไมเขาตัดสายอ่ะ อ๋องั้นในเมื่อเขาตัดสายอ่ะเราก็เอา ดีเจพุฒตัวเป็นๆมาเลยดีกว่าไหมอ่ะ
อ่ะ
วันไหนวันไหนพี่วูดดี้วันไหนหนูรอเลย
อะไรนะ
นัดคิวล่วงหน้าได้เลยนะ
นัดคิวล่วงหน้ามาเลยดีกว่า
ล็อกไว้เลย
ฟรีไปเลยฟรีไปเลยค่าเดินทางออกเองด้วย
นี่มาแล้วนี่ไงนี่ไงมาแล้ว <laughs> ดีเจพุฒมาแล้ว
ก็ดีใช่อะไรอะอะไรอะ
นี่ไง ก็ดีเจพุฒมาแล้วไง
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ย เป็นลูก
จะเลิกคุยกันผมสองคน
เดี๋ยว
นะครับ
พุทธเดี๋ยวก่อนพุทธสบายดีไหมพุทธสบายดีไหมครับ
สบายดีครับผมกักตัวอยู่บ้านตลอดเวลาครับผมว่างๆผมก็เปิดดู
ใคร อ่ะ
เฮ้ย
น้องสองคนครับผมนี่น้องเจนนี่ลิลลี่ใช่ไหมครับ
เจนนี่ลิลลี่เขาถามว่าเจนนี่ลิลลี่ใช่ไหมตอบสิ
ค่ะพี่พุทธปลอม
ใช่ค่ะ
เจนนี่กับลิลลี่
อ๋อ
เจนนี่กับลิลลี่
โอ้นี่พี่คุณจริงๆไม่เห็นหน้าพี่เหรอ
ไม่อ่ะปลอมมากเลยดูก็รู้แล้ว
นี่ใจเย็นๆภายใต้หน้ากากนี่อาจจะเป็นคนหล่อก็ได้นะ
โอ้ไม่แน่นะ
มีอะไรอยากจะถามดีเจพุฒไหมเดี๋ยวเขามาแล้วเนี่ยมาไลฟ์ให้กับเราแล้วถามเลยถามเลย
โอเคค่ะ <coughs>
ถอดหน้ากากครับ
จะถามอะไรเจนนี่
ถามว่า เฮ้ยถามอะไรดีอะ
รู้จักเราไหม
เออรู้จักเราไหมเขาจะรู้จักได้ยังไง
พุทธ
รู้จักครับเป็นแฟนคลับครับผม
โอ้ย โอ้โหถ้าพี่พุทธจริงตอบอย่างเงี้ยก็ดีนะสิคะ
<laughs> มีอะไรจะถาม
นี่พูดจริงๆไม่เชื่อหรอแต่ว่าช่วงกักตัวไงก็กินนอนกินนอนหน้าตามก็เลยเป็นแบบนี้
กินนอนจนตาห่างกันเลยพี่พุทธ
ปลาเหล่ด้วย
นี่หนึ่งประโยคที่อยากจะบอกพุทธคืออะไรคะ
หนึ่งประโยค
อยากเจอนะคะ
นี่อยากเจอเหรอ
ทำบอกเขาสิอยากเจอเพราะอะไร
บอกว่า
อยากอยู่ใกล้ๆอ่ะ
ชอบอ่ะพี่วูดดี้ชอบมากเลยอ่ะ
หล่อด้วย
อยากเป็นพี่จุ๋ยเลยอ่ะ
ไม่ได้
คือจริงๆเราต้องขอบคุณทีมงานพี่นะ ที่อุตส่าห์ใส่หน้ากากให้อ่ะเพราะว่าไอ้ทีมงานพี่คนนี้เนี่ยตัวจริงก็หล่อมาก เดี๋ยวให้ดูหน้าเขาหน่อยให้ดูหน้าเขาหน่อยว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอ้าว
จริงเหรอ
วูดถอดหน้ากากหน่อย
เอาเรียงครับ
พุทธปลอมตอดค่ะ
จะถอดหน้ากากแล้วนะครับ
คุณคือพุทธปลอมอ่ะ
ถอดหน้ากากครับถอดหน้ากากครับถอดหน้ากากครับ
ทาดา ใช่ไหมอะ สวัสดีครับน้องสาวครับพี่พุทธเองครับผม เห็นหน้าพี่พุทธชัดไหม
ชัดค่ะ
พี่พุทธสวัสดีครับน้องเจนนี่น้องลิลลี่สวัสดีครับดีใจครับที่ได้ไลฟ์
สวัสดีครับพุทธ
สวัสดีค่ะ
ด้วยกันครับวันนี้สวัสดีครับ
เป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะ ตัวจริงเสียงจริงมาแล้วก็ไม่เชื่อว่าพุทธมาพี่บอกแล้วไงว่าดีเจพุทธมา ดูสิตื่นเต้น
เมื่อกี้บอกว่าไม่ใช่พี่พุทธแน่พี่พุทธปลอมนะปลอม
คนนี้พูดลิลลี่พูดค่ะ
ไม่เราก็พูดไปงั้นๆเลย
โอ
เออ้
นี่
น้องๆ
มีอะไรอยากจะบอกพี่พุทธพูดใหม่
ครับ
พี่พุทธ
ครับผม
ดูแลตัวเองด้วยนะคะ
อุ้ยทำไมพี่เขินอ่ะ
ไอ้
ลิลลี่ลิลลี่ล่ะลิลลี่ล่ะลิลลี่ล่ะ
ก็ ชอบนะคะ
ชอบก็ต้องให้แม่มาขอนะคะ
พุทธได้ติดตามงานของน้องๆบ้างไหมอะครับติดตามเนาะ
ได้ติดตามผลงานของน้องๆด้วยครับคือในตอนที่ เพลงน้องที่แบบปล่อยออกมาแล้วก็ดังมาก จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวอ่ะก็ถึงขั้นแบบฟังก่อนฟังเพลงก่อนแล้วก็เฮ้ยใครร้องอ่ะ
ดูยิ่งเก็บกับมัน
ทำไมมันแบบ มันติดหูขนาดนี้อะไรเงี้ยก็เลยกดเข้าไปดู
เดี๋ยวพุท
MV แล้วก็เห็น
ธแป๊บหนึ่งนะ
น้องๆสองคน
พุทธแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง นี่สองคนตั้งใจฟังหน่อย ฟังหน่อย ฟังหน่อย ฟังหน่อยอ่ะ ได้เห็น MV แล้วยังไงต่อนะพุทธ
แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นแบบเป็นสองคนที่แบบร้องเพลงเก่งมากแล้วก็เพลงของน้องทั้งสองคนมันทำให้เรามีความสุขในตอนที่สมมุติเราเจอเรื่องเครียดๆหรือว่าเราต้องการเพลงสักเพลงหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าเราบันเทิงตัวเองอ่ะก็จะเปิดเพลงน้องๆฟัง
แล้วน้องๆก็เป็นเด็กที่กตัญญูมากด้วยนะพุทธ
ใช่
นะครับช่วยเหลือคุณแม่จนผ่านเรื่องร้ายๆมาได้แล้วก็หลุดพ้นมาได้จากความ
ครับ
ยากจนคือเต็มที่กับชีวิต ได้อ่านได้ฟังเรื่องราวของเขามาก่อนใช่ไหมฮะ
ได้ฟังเรื่องราวของเขามาก่อนครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับเด็กรุ่นใหม่ๆหรือว่า หลายๆคนที่เขากำลังเดินทางตามหาความฝันหรือว่าบางคนเขาอาจจะเป็นเหมือนเราหรือว่าอาจจะหนักกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ถือว่าเราเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับ น้องๆคนอื่นๆในการที่เขาจะต่อสู้กับความฝันของตัวเองต่อไปครับผมน้องเป็นน้องแบบนี้น่ารักแล้วครับกตัญญูยังไงก็ไม่อดตายครับน้อง
เย้เยี่ยมเลยครับ นี่ ถือว่าพิเศษมากๆนะครับ ที่เราได้มีโอกาสเชิญพุทธมาเนี่ยมีอะไรอยากจะถามพี่พุทธไหมอ่ะลิลลี่ เรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรก็ได้ถามเลย
ไม่
ถามได้เลยนะนี่เราคุยกันแบบไม่ต้องทางการก็ได้นะเราคุยกันเหมือนแบบเหมือนเพื่อนในห้องเรียนเดียวกันคุยกันจีบกันอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะ
ใช่
อุ้ย
ใช่
ได้เหรอวะ
ได้เลยเพื่อน ไอ้ว่าไปเลยแก
บอกเขาสิว่าถ้าเจอตัวจริงอยากให้เขาทำอะไรเจนนี่
หนูอยากกอด
หนูอยากกอด
หนูอยากหอมแก้ม
โอเค
หนูไม่ยุ่งนะเรื่องนี้
น้องๆ เดี๋ยวพี่ขอดูภรรยาพี่แป๊บนึงนะ โอเคภรรยาไม่อยู่ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าโควิดหายแล้วเรามีโอกาสได้เจอกันนะเรากอดกันแล้วเราก็หอมแก้มกันสิทธิพิเศษ
เอ๋
เย
เพื่อน้องสองคนเลย
้
เย้
ถามหน่อยสิว่าถ้าเกิดต้องไปดินเนอร์อ่ะ
ครับ
ใครจะไปอ่ะเจนนี่หรือลิลลี่อ่ะจ๊ะ
หนูค่ะ
หนู
ได้คนเดียวได้คนเดียวใครจะไป
หนูยอมเลี้ยงก็ได้
โอ้
เจนนี่จะให้น้องไหมอ่ะเพราะว่าเราเองก็มีแฟนแล้วเนาะ
แม่บอกว่าพี่ต้องเสียสละให้น้อง
มันเฉพาะบางเรื่องที่เรื่องนี้ขอแล้วกันไม่ได้จริงๆ
เอาแล้ว
ไม่ได้เหมือนกัน
ตีกันแล้วตีกันแล้ว
พี่พุฒเลือกมาเลยดีกว่าระหว่างหนูกับลิลลี่พี่เลือกใครเลือกดีกว่า
โอ้
โอ้ย
ย
พี่วูดดี้เขามีการโยนความกดดันให้ผมด้วยอ่ะ
โอ้ยเราไม่โยนความกดดันให้แขกเซอร์ไพรส์เนาะ
เออ งั้นเอาเป็นอย่างนี้ไหมเราไปพร้อมๆกันสองคนเลยเจนนี่ควงแขนซ้ายลิลลี่ควงแขนขวา อะไรอย่างนี้ไหม
แต่ว่าจริงๆแล้วแค่ได้คุยแค่นี้หนูก็ดีใจมากๆแล้วค่ะให้น้องลิลลี่ไป
โอ้ ย
นางเอก
จ้านางเอกมากเลยเราอ่ะนางเอกมากเลยเจนนี่ <laughs> เดี๋ยวพอหลังจากเหตุการณ์ ทั้งหมดผ่านไปนะครับเรามั่นใจว่าเดี๋ยวจะต้องได้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ
ครับ
นะพุทธ มีอะไรจะบอกน้องใช่ไหมอ่ะวันนี้
คือวันนี้มันน่าเสียดายมากคือตอนที่พี่วูดดี้โทรมาหาคือเราก็รู้สึกว่าเราอยากเอาตัวเราไปหาน้องเขาแบบเป็นๆแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ไงมันก็เลยทำให้เราต้องมาไลฟ์กันแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะมีโอกาสที่เราจะต้องได้เจอกันแบบตัวเป็นๆแน่ๆแต่ว่าวันนี้ มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์สุดพิเศษ อยู่บ้านกันใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
มีใครมากดกริ่งที่หน้าบ้านหรือยัง
ต้องถามแม่เนาะ
มีไหม
มีไหมอ่ะ
มีนะคะพี่สุ
มีใครมารอแถวหน้าบ้านไหมอ่ะ
จริงป่ะ
ลองไปดู
ตอนไหนอะคะ
ตอนนี้เลย
ต้องออกไปดูนะ
ลองออกไปดูว่า
อย่าบอกว่าพี่พุทธอย่าบอกว่าพี่พุทธมายืนอยู่หน้าบ้านนะคะที่นั่งอยู่แบบ
อย่า ให้เขา ยืนรอนานเพราะว่าตอนนี้เขาจะละลายแล้วมันร้อนมากข้างนอก
ไม่ อุ้ยมีคนมา
พุทธ ที่ออกไปถึงหน้าบ้านแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงๆอ่ะมีคนมายืนรอให้ของอยู่หน้าบ้านนะครับตอนนี้น่ารักไหมพุทธน่ารักเนาะ
ครับผม
น่ารักเนาะ
น่ารักมากพี่วูดดี้ผมเป็นแฟนคลับน้องเจนนี่กับลิลลี่ครับผมว่าน้องเขาเป็นเด็กที่แบบหนึ่งกตัญญูคือสองมีความสามารถเราแบบชอบคนแบบนี้มากเลยครับ
ใช่แล้วเขาพี่ว่าเขามีความ real มากอ่ะคือจิตใจเขา real มากอ่ะพี่ชื่นชอบเขา
ใช่
ก็ต้องขอบคุณพุทธที่มาเซอร์ไพรส์
ครับผม โอ้โห เป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์สุดพิเศษนะครับมอบให้กับน้องเจนนี่แล้วก็ลิลลี่นะครับยินดีที่ได้รู้จักกันนะครับผม
นี่กิน ดมหรือกินอ่ะทำอะไร <laughs> ดมหรืออะไร มีการ์ดเปล่าอ่ะ
เอาไว้ห้องน้องเนาะ
มีการ์ดเปล่า
มีการ์ดไหม
อุ้ย มีด้วย
เห็นดิ
อ่ะเปิดซิเปิดซิ
เชิญทอดผ้าป่าสามัคคีเลย
<laughs>
อุ้ย
ซองเป็นทอดพระป่าใช่ไหม
นี่อย่าบอกว่านี่เป็นลายมือของพี่พุทธนะคะ
โชว์สิ
เป็นลายมือของพี่พุทธเองครับ
โอ้ย
เรียบอ่านก็จ้า
น้องเจนนี่น้องลิลลี่ครับ
อ่านเป็นภาษาใต้ได้ไหมอะ
พี่พุทธ น้องเจนนี่ลิลลี่ครับ พี่พุทธเองก็เป็นแฟนคลับน้องทั้งสองคนเหมือนกันครับ เพลงของน้องทำให้พี่สนุกมีความสุขมากเลย หวังว่าจะมีโอกาสได้เจอกันตัวเป็นๆนะครับ ดูแลตัวเองดีๆในช่วงโควิด-19 รักมีคำว่ารักด้วยที่ไม่ดีพี่
นี่ดอกไม้เป็นดอกอะไรอ่ะดอกไม้เป็นดอกอะไร ดอกสีอะไรเอ่ย
ดอกกุหลาบ
ดอกกุหลาบค่ะ
สีอะไรคะ
มีดอกลิลลี่ด้วย
อุ้ย
สีโปรด
มีดอกลิลลี่ด้วย
มีดอกลิลลี่
ดอกโปรดของเจนนี่คือดอกอะไรอ่ะ
นี่ไงคะดอกลิลลี่สีขาว
อะไรนะคะ
ดอกเจนนี่ชอบดอกไม้สีอะไรฮะ
หนูชอบสีชมพูค่ะ
มีไหมอ่ะ
นี่ไงคะเต็มเลยอ่ะ
และลิลลี่ชอบสีอะไรอ่ะ
สีม่วงค่ะ
มีไหมอ่ะ
อุ้ยใส่ใจอ่ะ
โอ๊ยทำไมพี่พุทธใส่ใจอย่างนี้อ่ะ
หวังว่าน้องๆทั้งสองคนจะมีความสุขครับ
มากค่ะ
<laughs> พี่พุทธพี่พุทธพี่พุทธร้องเพลงให้หน่อยจีร้องเพลงให้หน่อยจี
ครับ
เอาดอกไม้แล้วเหรอคะ
ร้องเพลงเจนนี่
เอ้ย
ร้องเพลงเจนนี่ลิลลี่ได้ไหมอ่ะเจนนี่ลิลลี่
ลองได้นิด ลองได้นิดนึงเพราะว่าน้องเขาเสียงสูงกันมาก
อ่ะลองค่ะ
คือปกติเป็นคนร้องเพลงแบบแย่มากแต่ว่าวันนี้ก็น้องทั้งสองคนพี่ก็จะ
อ่า
ขายวิญญาณของตัวเองละ
เย่อ่ะ
พร้อมนะ
พร้อม
ขออนุญาตใส่หน้ากากนะครับผม โอเค จะเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียวนะรู้ไหม ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ขอบคุณค่ะ
เอ้ ยขอบคุณค่ะ
แล้วพี่พุทธไม่ได้จะร้องอย่างเดียวนะพี่พุทธ
ครับ
เตรียมหนึ่งประโยค <laughs> ที่จะบอกกับน้องๆสองคนพร้อมจะฟังไหมอ่ะ
ยังมีอีกอ่ะ
พร้อมจะฟังไหมอ่ะ
ยังโอ้ยนี่ พร้อม
ถามทางนี้ก่อนดีกว่าว่าทางนี้พร้อมไหม
<laughs> เฮ้ยเอาดีๆนะนาย
โอเค โอเคน้องเจนนี่น้องลิลลี่ตั้งใจฟังดีๆนะครับพี่พุทธนั่งฝึกอยู่ประมาณหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกัน น้องเจนนี่น้องลิลลี่ ช่วงนี้ดูแลตัวเองดีๆนะครับพี่พุทธเป็นห่วง โควิด -19 ระบาดอยู่ขอให้น้องๆทั้งสองคนปลอดภัย รัก
สุพรรณแล้วพี่
เอาแล้ว
รอดไหม
สุดยอดมากเลย เดี๋ยวก่อนนะไม่แน่ใจว่าเป็นนครหรือสุพรรณเนาะแต่เราชื่นชอบนะ
เรื่องของป้าดูหน่อยพูดว่านอนลูก
ลิลลี่ ลิลลี่ลิลลี่
ครับ
อะไรกับซองอะอะไรกับซอง
เรากำลังตกลงว่าใครจะเอาการ์ดใครจะเอาดอกไม้ค่ะ
เออ
ตอนยิงฉุบถ้าเสมอถ้ายิงฉุบถ้าใครแพ้
ไม่ ไม่แต่ว่าดอกไม้พี่พุทธไม่ได้ห่อเองแต่การพี่พุทธเกี้ยน
ดอกไม้พี่พุทธไม่ได้ห่อเองแต่การ์ดพี่พุทธเขียนนะที่เราบอก
เออ ตกลงยังไงใครจะได้อะไรไป
ครับ
หนูเอาการ์ดค่ะ
เอาได้ไม่เป็นไร
เออ พี่พุทธช่วงนี้กำลังทำงานช่วงนี้งานละครเป็นยังไงบ้างครับ
ครับพี่วูดดี้ ช่วงนี้ละครผมหยุดถ่ายไปเลยแบบยาวๆเลยครับพี่วูดดี้ก็ช่วงนี้ก็มีกินกับนอนออกกำลังกายบ้างนิดหน่อยครับแต่ว่า
โอ้ยนี่กัน
ก็ มีละครเรื่องนึงที่เพิ่งถ่ายจบไปเมื่อช่วงปลายปีที่แล้วชื่อว่า Boss and Me ครับเล่นกับพี่ออมสุชาก็จะได้ดูจริงๆจะได้ดูกันเนี่ยช่วงเมษายนนี่แหละแต่ว่าด้วยเรื่องโควิด -19 เขาก็เลยแบบเลื่อนออกไปก่อนแต่คิดว่าน่าจะได้ดูกันในปีนี้ก็ฝากน้องๆติดตามผลงานของพี่พุทธด้วยนะ
เออ
ค่ะ
เขินจุง
ครูบา
เจนนี่ลิลลี่ดีใจไหมคะที่พี่พุทธมาเซอร์ไพรส์
ดีมากค่ะ
ใช่ค่ะ
เนาะ ก็หวังว่าสักวันจะได้เจอตัวจริงตัวเป็นๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พี่พุทธขอบคุณมากๆเลยนะครับวันนี้ที่มาเซอร์ไพรส์พวกเราขอบคุณมากเนาะ
ครับ ขอบคุณพี่วูดดี้เช่นกันครับขอบคุณน้องๆเจนนี่ลิลลี่ด้วยนะครับก็ขอให้ น้องๆเป็นน้องที่น่ารักกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่แบบนี้ต่อไปแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองตั้งใจจะทำขอให้เพลงทุกเพลงที่น้องตั้งใจทำดังมียอดวิวแบบเป็น100 ล้าน200 ล้านมีงานเยอะๆเงินเยอะๆสุขภาพแข็งแรงปลอดภัยครับผม
เย
จะเป็นแฟ้นคลับตัวน้อยๆอยู่ตรงนี้ครับ
พี่พุทธขอบคุณที่มาสร้างความสุขให้กับพวกเราในยามโควิดแบบนี้ในช่วงเวลาที่พี่น้องชาวไทยต้องการกำลังใจและต้องการความสุขพี่ได้นำพาความสุขแล้วก็นำพาเอาความน่ารักมาให้กับพวกเราในค่ำคืนนี้ขอบคุณนะครับพุทธครับ
ขอบคุณพี่วูดดี้ครับขอบคุณครับขอบคุณลิลลี่ครั
ขอบคุณคร บั
บ
บ๊ายบายน่ารัก น่ารักมากเลยอะ
ใช่
เป็นยังไง เป็นยังไง
สุดยอด
ดีไหม ชอบไหม
ชอบค่ะ
เอ๊ะ